สวัสดีครับอยู่ในช่อง Bananaanddino เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาไล่ reaction เกี่ยวกับมุก เอ่อ มุกหนังตะลุงหนังตะลุง มุกมุกตอตอตออะลอกอโอเค มุกตลกตะหนะหอนออะงอหนังตออะลออุงอยจะ cast อีกนานไหมเนี่ย เออเออกำลังทำอยู่พวกลออุงอโอเค มุกหนังตะลุง โอเค ไปวู้ intro สวยมากเลยครับ ไปติดตามเขาได้นะครับ เขียนว่ามุกมุกตลกหนังตะลุง เห็นแล้วครับ เอามุกตลก intro จะนานไปไหน อือหือ intro หล่อมากเลย ว้าว โห นี่มันนอกโลกเลยใช่ไหมพวก
ได้ได้มั่งลูก
อู้มุกตลกหนังตะลุง
ได้กับแม่จี้สองคน
เริ่มกันแล้ว
อันละพ้นหลับ
โห
ถึงซาแล้วเนี่ยแกบวชอยู่สิบกว่าปีแล้วไม่ได้สักที
ตาแม่แอะ พูดอะไรกันเนี่ยพวกคุณพักครับ
กูไม่อึ้งจ้าได้ลูก นายโตมาอยู่วัดไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้เพื่อให้ไรกาลเทศะ
คือนี่คือช็อตจริง ๆ เลยใช่ไหม คุณขอบคุณที่รับชมเอ่อชออบม
กาลาเป็นดอก ก็ไว้แกงส้มนิ่มๆจองจอง
ชมทางช่องของเราโฮเชีย Channel ที่มี
แต่เทศะสากัดตัวแปร
นีตาความค่ะ
เทศะ พูดจาไม่รวยไร
อืม
ไม่เก้าเหลือง
เสียงตะลุงดังกันไปหรือเปล่าเนี่ยฟังไป
จริง เห็นว่าวันก่อนไปนั่งในงานศพ ไปนั่งในงานศพก็ยกข้าวมาให้ไม่ทันได้กินที่ไอ้โต้ยกขึ้นแหลนก่อน
ขอบคุณครับ ผมขอถามหน่อยครับก็คือ คุณลุงบ่นอะไรกันอยู่เหรอครับผมไม่ได้ยินนะ
จริงไหมอะลูกนายแก้ว จริงไอ้ใจอาจารย์
โอ้โห
ใจตันได้กินข้าวที่กูรู้ยกข้าวมาให้
อันนี้หน้าตาเหมือนกิ้งก่าเลยนะ ตัวที่พูดอ่ะ โอ้โห ทำดีมากเลยหนังตะลุง
ก็ยกขึ้นแหลนก่อน
ขยับไป
นายโต้นี่พอตามจริงๆนี่เจอไรอะลูกเจอจริงๆผมเจอจำดง
ทำอะไรนะ อู้อย่าลืมไปติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ
เจอจำดงอยู่มันยำยาเหนาอยู่ เออ
หรือไม่ก็ติดตามช่องผมได้เลยติดตามของเรา
แต่ใจแกยกขึ้นแหลนนะ
อุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ติดตามของเขาเยอะๆกว่าช่องผมนะครับ
มันแหลนสู้ได้ กูเครียดเครียดเพื่อกูจอกตบตายชั่วตรงนั้น
ขอบคุณมากครับ รับชมได้เลย
เออพี่น้องท่านผู้ที่รัก ช่วงนี้ในงานการวายาได้นะครับอ่า
อู้ชูชูชูสุดยอดสุดยอด
เราจะได้จัดการสวดอภิธรรม
โอ้ ว้าว แล้วมัน
ทีนี้เจ้าภาพสวดคืนนี้ก็มากันหลายทีนะครับนาโกก็ได้แจ้งความจำนงมาหลายท่านแล้ว
คืออะไรหรือ อะไร
ทีนี้กูลักขี้ยังกูเลยหัวเจ้าเลยกูนั่งอยู่ใจเพื่อนจับหัว
ตรวจจับ
เพื่อนนี้แจ้งความอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าตรวจจับประยุทธ์เปล่าเนี่ย
แจ้งความจำนงเออบอกกูเจอจำนง
ฮะ
เฮ้นายต้องเล่นกันไอ้นั้นผมผิดอาจารย์ผมขอโทษ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรครับคุณลุงเดี๋ยวผมแก้ให้
อันนี้ผมผิดจริงอาจารย์ผมไม่ใช่ตั้งใจเล่นแต่ว่าคือผมนี่
คุณป้าก็ทะเลาะด้วย
เออท่านอาจารย์รู้ได้ไหมว่าผมเจอจริงเจอนายประสงค์
ทะเลาะอะไรกับคุณลุงหนุนเดี๋ยวคุณลุงต่อยนะบอกให้
ตอนนี้เจอประสงค์กับ ไม่เล่นใจเพราะว่าไอ้โต้เล่นแล้วตึงเดี๋ยวใจกูรอกว่าเออตอนนี้ผู้เตะจะตรวจในวันพรุ่งนี้ก็ได้แจ้งความประสงค์ไว้เลยนะครับนะผมก็พอดีลักกี้ยังไอ้โต้ตึงเห็นเล่นปลอมมันพอดี
อืมคุณ
เราไม่ได้เลยแต่ได้จัดกันได้ที่ ให้กูเราเวลาจัดไม่ได้
โอ้ บอกให้คุณลุงหยุดปากเหรอคุณคุณป้าจะโหดอะไรเถื่อนขนาดนั้น
ยำการเอออันไหนแก้วเป็นตัวเองนะครับ กูตำปลือกูก็ยิ่ง ช่วยแล้วกู
ซีโป้
เลยจับตายเป็นลมจะได้กินข้าวร้อน
เปิดเปิดเปิด
ผมก็มันกูกันไม่แก้วก็แจกอะไรไปดีกูเลย ซึ่ง
โอ้คราวนี้คุณลุงประท้วงเลยคราวนี้สามนิ้วเลยแม่คุณครู
เป็นเดือน ไม่เคยสนใจสักเรื่องหนึ่งคำมาเรียนคำปลามาไม่มาเจอตั้งแต่ความเสื่อมเสียวัด
โอ้โห
ไม่รู้วันไหนนี่พอโมโหก็จักวันแหละจะปฏิวัติกันสักที
ไม่ควรรับช
คือที่จะเดินตับนั้นอ่ะไม่
ม
คุยได้โรสักที นายโต้คำปลาตองมันตั้งกำไม่รู้แต่ใจคุณตุบ ราดหน้าจีนเป็นไหม ไม่ราดขึ้นเจ้ากูมาดูแลจีนเคยราด
อืม เออคือคุณป้าทำอะไรอยู่หรือ
เคยราดกูร้อย วันเป็นขึ้นพวน
ทำไมมันน่าเบื่อจังอะ
นั่นนะ ใจยังมาดอก
เออแต่ว่าก็สนุกไปอีกแบบนะครับใครที่ชอบหนังตะลุงอย่าลืมมากดไลค์คลิปนี้ให้กับผมด้วยนะครับ
เออใจกูต้อง ราดหน้าจีนว่าเพื่อมันยำปันตีวิ่งกุ้งวิ่งกุ้งไปตกใต้ก็ยา
รู้สึกดูน่าเบื่อนะแต่ว่ามีศิลปะดีอู้เมื่อกี้มันทำแบบแขนแบบแกว่งๆปุ๊บปุ๊บฉันต้องไปอย่างนี้ฉันต้องไปอย่างนี้
จอยไปดู ติดซาลาเดก็สิว่า ติซาลาเดไม่ใช่ติซาลาเด อ่านี่ลูกนายต้องครับ สัจจังในคำปราจริงกันว่าสัจัจัง
ช ดๆเลย
สัจจังคืออะไร ว่าตรงนั้นอืมอันเอาไว้
นี่คือเขาเขาเอาภาพมาแล้วก็เอามา
โอ้ย
เอามาเลยนะเอา
พูดได้มันตกตองลูกนายต้องอย่าปลอลอเล่น
เอามาเอามาต่อโยโอ้ยอย่าพูด โอเค
สัจจังคืออะไรเออสัจจังนี่ตำตำราก็คือสัจจะ
อื ม
คำว่าสัจจังนี่ก็คือสัจจะ
ตักงังตักงังตักงังสักเนี่ย
ไอ้ตึงสัจจะคืออะไรแล้วอ่ะเรากลุ่มอมทรัพย์
ครับเนี่ย
ถูกไหมครับแม่มึงได้คำกรรมการอื่นล้านอยู่
โอ้โหมีเสียงตึงด้วย ยังมาจากไหนเนี่ยพี่
เฮ้ยคนเราไปต้องเออนาคนกันว่าโบได้ทำใจเล่าหรือมึงจะกู
ตลกเลย กำลังลัง
ทำยากทำยากเออ
กำลังนั่งไลเรียชั่นอยู่
นี่กูที่ทำปลื้มนี่แกกูลำบากมาคนมึงรู้ไหม
อ่ะคุณป้า ต่อเติมมาหน่อยคุณป้าเพิ่มสีสัน
จริงที่ทำปลื้มเลยอันอื้อ
ของหนังตะลุงหน่อย
อันนี้มาอยู่วัดธรรมจารย์นี่ตัวเรา
แล้ว
ได้พึ่งปากใจกันนะเออนี่มึงนี่กูเราเข้าไว้จีบลงจีบลงปอ
โอ้เจ้า
จริงไหมต้อง
ด่าดู
จริงไหมอะไรประมาณนั้น
ด่าอะไรกันอยู่
แรกมันลุงปุ่นเหรอ
อ่ะพี่ตุ๊กแกมาหน่อย
ซอยกูตามมาลุงปุ่นก็เล่นเพลงบอกว่า
อะไรเนี่ย สีพุ่งสวยอุ้ย
ไม่มีได้มาก เดี๋ยวเรื่องกันเดี๋ยวตลกลกกันมั่งเดี๋ยวก็ว่าบดมั่ง
เริ่มมีการหันแล้วคุณป้า คุณป้าไม่ใช่ว่าคุณป้าจะตบหน้าคุณลุงนะคุณป้าอย่านะ
ลกกันมั่งอะไรประมาณนั้นวะ เออ
โอ้โหมีเสียงตึงอีกแล้ว
แม่งกำลังเติมกูไม่ได้พูดได้ยินวันนี้ อันดื้อเห็นในกูมั่งจริงแกกูตื้อว่า
รู้ไหม
เรามาอยู่วันเราอยู่ด้วยความมีความสุข
หันมาทะเลาะกันแล้วครับ
เราอยู่ด้วยกันเป็นปากกันเต้ไงเข้าใจไหม
คราวนี้จะหันมาตบกันแล้วไม่ใช่หรอครับ
จัดจริงไอ้นี่มึงอย่าจี้ไปต้องเออนานต้องโอยใจนี่มันอย่างเด็กแรงถึงมึงมันแก่แล้ว
พี่อย่าตบกันนะครับ อย่าตบกันนะ นี่มันเรื่องเล่าของหนังตะลุงนะครับไม่ใช่ไม่ใช่หนังตบกันนะครับ
แก่แล้วมึงเข้าใจไหมมึงรู้เปล่ากูแก่
อย่าครับอย่านะครับหันหน้ามาอย่างนี้รู้เลยว่าจะตบหรือเปล่าคุณป้าอย่าตบคุณลุง
หัวเก้าไม่แก่อ๋อ คนเราอ่อนอาจจะแก่เรายังมาได้กันเต็มที่ผมมา
คุณป้าอย่านะ
แต่ว่าลดล้มดูกูสมบูรณ์
อย่าอย่านั่นนั่นนั่นเริ่มแล้ว
ถ้าเคยได้เป็นกิ๊กเลยจะไม่ใช่รัก
อาการเริ่มมาแล้วคุณป้าคุณป้าพูดอะไรไม่ดีใส่คุณลุง
ใช่เพราะพี่ต้องจะเน้นนักแต่เราไปเจอเจ้าปูนปูน
คุณลุงไม่โกรธอะไรเลย คุณลุงแค่ยืนพูดหน้านิ่งๆเฉยๆอะดูคิดดู
เดี๋ยวเร่งกูยังแข็งเหมือนปูนนะแต่กูจับปูนปูนในตึงตานี่
แล้วคนอื่นก็นิ่งหมดเลยยกเว้นคุณป้าคุณป้า
อันนี้ กูไม่กลัวเลยว่าป้า
คุณป้าหยุดได้ไหม
กูเตะว่าข้าวนี่กันนะกูหลายความไม่อยากผมมาก็
หยุดพูดโอ้โหทะเลาะกับคุณลุงอย่างอย่างแรงแล้วคุณ
ใช่เป็นเพื่อนเตะว่าได้ข้าวนี่กันนะกูเป็นเติมครีมตาหน้าข้าว
แล้วคุณลุงจริง แล้วคุณลุงคนนี้เขาไม่ตอบอะไร
ล้านซาว่าปนี้ตะลุงต้องตะตึงอยากให้หน้าข้าวสดใสตึงต้องใช้ครีม
อย่างตลก ไม่ตอบอะไรเลย โอ้โหกวนเหมือนเหมือนห้องเรียนผมเลย
ใช้ครีมเพราะกูเป็นเจอครีมตาหน้าข้าว เสร็จแล้วพอตาขึ้นนั้นกูนอนนะแกนะปัดลมกับืไม้ไปประดับนอนว่าป้าตึงนอนไรห
แอะ ห มคุณป้าพูดคน บ่นอยู่คนเดียวนะไม่มีใครัฟังด้วยดูดิไม่มีใครคิดจะขยับแม้แต่นิดปลายเดียวเพราะรำคาญคุณป้าแน่เลย
วปลาม้อน ยกขึ้นเลยว่าเจ้าครีมเต็มหน้าได้ไปโยบนหัวมัดข้าวครีมทั้งหัวเลยอันอื้อ
พี่ครับพี่ครับคือเดินหนีได้เลย
เห็นหน้าอย่างดำปีอยู่เลยว่าครีมไปโยเตว่าแม่ตา
ดูสองคนนี้บ่นดูไอ้คุณดูคุณป้าบ่นกันดิ
คืนเจือได้มึง
ตาด่ากันอยู่ได้
มึงเจอเจ๊น้อยครีมตาหน้าข้าวกูเจอตีเย็น
ด่ากันอยู่ได้ ทำไปทำไม
ไอ้นั่นก็ตีเย็น เด็ก ตัวแรกที่ผมก็จิตจะวงที่มีพนักงานเจ้าเจ้าหนังอยู่ที่คนตื้อ
ทำไปทำไมเนี่ยอ๋อ คุณป้าครับคุณป้าครับผมมีข้อเสนอนะครับอย่า
ที่ยินอยากไม่เป็นดนตรีแบก
คนอื่นเขารำคาญคุณป้าคือชาวบ้านชาวเมืองเขาจะรำคาญคุณป้า
ก็อยากอะไรคนโต อยากเจรุ่มอืมเจรุ่ม
ขอผมขออนุญาตให้คุณป้าไปไปด่าคุณลุงไปด่าคุณลุงที่อื่นอาจจะ
ฮันบัวยาที่ดูแล้วนะ เจรุ่มไหม ก็พ่อกันตั้งเป็นมาโยวัด
นรกได้นะครับ
ทีนี้อ้อยใจในมันเรียนศึกษาวิชา
อืมพูดอะไรกันอยู่
เออฮันแรกตรงติดไว้สักคนในวัดที่คุณนายเลือกไว้สักคนเป็นผู้ใจได้
เนี่ย โอ้โห คุณป้า
กับท่านอาจารย์ผมจะก็
โอเคคราวนี้ฤาษีได้พูดแล้ว นั่นนั่นนั่น
บอกท่านอาจารย์ตะกี้ว่าผมนี่อยากจะก็คุยกับน้องสาวนี้เป็นการส่วนตัวเพื่อเราจะได้สัมพันธไมตรีที่
ฤาษีโอเคขอบคุณมากครับลูกคุณฤาษี นั่นคุณป้ามันท้าทายมากเลย ป้าท้าทายท้าทาย
การเป็นน้องสาวนี้มาอยู่ในวัดเรายังไม่ได้เลยกันที
ป้าท้าทายมากเลย
การอ้อยใจเธอจะคุยกับเขาไหม
คุณป้าทำไมท้าทายกับฤาษีอย่างนี้
คุยได้จ้ะ
เอองั้นไปคุยจะได้รู้จักกันมั้งนะศิษย์รวมอาจารย์
เป็นคนยังไงเนี่ย โว้ โอเค
ค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากครับคุณผู้หญิง
สวัสดีนะจ๊ะ
เออพอดี
ช่วยด่านะครับตอนนี้ อ้าวโฆษณามาตัด
กระอักเลือด
ช็อป
เรียก
เรียกอะไร
รถพยาบาลไง
ช้อปปี
พยาบาล
เบอร์โทรอ้าวอาซนตังหมด
ค่ะ
น้องเจอได้กับน้องอ้อยใจ
บ้านผมฝน
ตามปลือแกปินน้องออกหน่อย
ฝนตกอยู่นะครับ
น้องชื่ออ้อยใจไงล่ะ
น้องเจอใจใช่ไหมน้อง
โห
ค่ะ
พูดเพอมากคุณผู้
คุณชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ชื่อทอง
หญิง
ชื่อทอง
ครับ
นามสกุลอะไรจ๊ะ
ตัวตัวไทย ว้าวไอ้ตัวมู วักจิ้มแต่ไม่ตัดเลย
อ๋อผมเข้าใจแล้ว คนนี้เขาไม่ใช่คุณป้าครับผมเขาเป็นคุณลุงตรง
คนที่หัวโล้นนั้นชื่ออะไรจ๊ะ
ฟังเสียง
ไอ้เรื่องก็น้อง
เข้าใจปิดมาตั้งนานตั้งนานดูมา
คนที่หัวโล้นนั้นชื่ออะไร
ไม่แก่ไปจริงน้องเอ้ยนี่
อะไรเนี่ยโอ้โห
ชื่ออะไรจ๊ะ
ดู
พี่เจอแก้วนามสกุลไม่แก้วลำเตอร์ครับ
ตั้งนานเลย โอเค โหมันเล่นกันเอาโหนั่นเนี่ยเสียงเสียงเสียง
ระวังนะ นามสกุลกันมาเบี้ยนตื้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมและก็ช่องของอะไรนะ มุกเออมุกมุกโอ้ยไม่ต้องพูดก็เขียนว่าหนังตะลุงมุกตลกจบ โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์มาเดี๋ยวฉันพูดเองไม่ต้องพูดแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปเริ่มอย่าลืมไปกดให้เยอะๆเลยไปกดให้มันหมดเลยไปกดให้มันให้มันทะลุลวงถึงล้าน sub เอาหนึ่งพัน sub ก่อนเพื่อเออไปกดใครก็ได้ไปกดของใครก็ได้แต่ว่าต้องกดของ Bananaanddino ก่อนเข้าใจ